สวัสดีจ้าพี่น้องคลิปนี้แม่เจี๊ยบพามาเบิ่งสวนนะจ๊ะเพราะว่า พอเฮาฉีดยาผักนะจ๊ะพี่น้อง ฉีดยาผักพี่น้องโอ้ยฮ้อนหลายฮ้อนแดดหลาย มาต้องไปเก็บบักขามจ้ะพี่น้อง เก็บบักขามมาใบ หล่อนใบตะไคร้นะจ๊ะพี่น้อง มะขามเปียกจ้ะพี่น้อง <laughs> จ้า เดี๋ยวแม่เจี๊ยบก็สิพาไปเบิ่งพ่ออ้วนเฮา ฉีดยาพริกนะพี่น้องเพราะพริกเฮาอันโรคอันพริกเฮาเป็นโรคเนาะจ้ะ พอเฮาลงมือแล้วมื้อ จ้ะเรียบร้อยแล้ว จ้ะ เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาไปเบิ่งแล้วจ้ะพี่น้องเนาะ อันนี้ฉีดแล้วเด้อจ้ะพี่น้องฉีดแล้ว เดี๋ยวแม่เจี๊ยบพาไป อากาศร้อนร้อนพี่น้อง ฉีดพริกจ้ะพี่น้องไปไกลบ่ได้จ้ะจ้ะ พอเฮาฉีดยาพริกพี่น้องพริกเข้าเป็นนั่น โรคนะจ๊ะ ครับ ไปใกล้อย่าไปใกล้ตาลูกเอาไปใต้ตา นอนมาจอพี่น้องนอน พ่อฉีดยาพริกเนาะพี่น้องเนาะ ไปละย่างย่างย่าง ไปเร็วไปไป ถอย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 
มาเอาบักทั่วกินดีเว้ย
หืม
บักทั่วกินดี
เออบอกตัวกินดีให้ตาฉีดก่อน ฉีดขามาแรงไปไป
กินบางต้นด้วย
หืม
ตัดต้นนั่นด้วย
ครับ พี่เข้าเป็นโรคพี่น้อง เพิ่นเดินมักจะเน่าช่วงปลาย
มานำจ้า มานำ
คุณหมอเพิ่นว่าหนอนจอหรือหยังบ่พี่น้องเอิ้นว่าโรคหยังเนาะ
เ
เดี๋ยว
ลี้ยง
พอเฮาก็ทำการฉีดยาเนาะพี่น้องเนาะ
เลี้ยง
โอ้ปุ๋ยอัน ปุ๋ยเกียร์ย่ายเฮียบ่
อะไรวะ
คอยสีดอกมันก็มุด
เอ้า ผู้ใดมาหดผักคือหดตะคะน้าแท้วะ ฮะสิครับ บ่ เห็นบ่ล่ะแม่
เกี่ยวอะไรดอกบ่ได้เอาไปอยู่ในตู้เย็นก็มี บ่มีสุก
บ่มีสุกนี่บักหลาต้นหน่วยสุกเด้อลูกเด้อ
นี่ได้หน่วยสุก
นี่ หือ
สุกเอาแล้วลูก มันก็สุกจะเอาโอ้ยนี่เน่า
อันเน่าแม่ก็เฮ็ดให้นำเพิ่นอันยามนี่ล่ะแม่ ให้เพิ่น
ต้องก้มหา
ว่านไว้นำนี่แหละ
เป็นหมาแม่แม่งลูกเป็นหมา
หือ
เป็นหมา
เป็นหมาเป็นหมา
ว่านไว้เพิ่นเกิดอีก
มาอย่าพัก
หือ
มาอย่าพัก
มาไดเอาก้มลงก้มลงเก็บให้ยายพุ่น
มาเงือบอย่าพัก
เอาให้ได้
เก็บบักแคเลน เอาเห็นบ่เห็นแคเลนบ่
นี่
เออเก็บมาให้ยาย
เอาว่าแม่นมันมีน้ำหยดแล้ว
<laughs> มันมีน้ำหยดแล้วแม่
บ่เอา
หือ
เป็นน้ำที่น้ำ
วางไงเลย
มันบ่สุกก็อย่าเอา
บ่สุกก็อย่าเอาลูก
อันนี้สุกป่ะ
เออซ้ำนั่นล่ะซ้ำเพิ่ม
ตาฉีดยามาแล้วลูกตาฉีดยามาแล้ว
แล่นหนีแล่นหนีเฮา แล่นหนีเลยตาฉีดยาแล่นหนี
มาทางพี่
แล่นไปพูด
ฟังพี่ฟังพี่
ฉีดยาบัก
หา
ตาฉีดยาบักพริกแล่นหนีเฮาแล่นหนี
ไปทางหายะพี่ทางหายายเก็บยาย อ้าวล่มมาแล้วพี่น้องขับมาเริ่มมีลมละ
เอาบักฉีดแล้วบอก
ฉีดแล้ว
เอาไว้เลย
เอาใส่ถังไว้ตัวลูก ใส่กะมังดิ แม่ถ้ามีน้ำเพิ่นจะลอยดี เอ้า ผักบุ้งแก้วเพิ่นต้องเลี้ยงด้วยน้ำ ครับถือไว้ ปาดยาวปานนั้นบ่ยาย
เอา
มันมีน้ำมันจะโป่งไว้แตกออกแตกออก อุ้ยยอดนี่คืองามเงาแท้ พี่น้องงามงามจ้ะ
สวยงาม
ถ้าเพิ่นมีน้ำเพิ่นยาวไว้
เออมือเขาแด่บ่ถึง
<laughs> เอาเทบ่ถึง
เอามียืดทั้งอย่างตัว
<laughs>
เอามียืดทั้งอย่าง
ลมเริ่มมาแล้วจ้ะพี่น้องค่ำมา
แม่บ่อยากลง
เอามียืดทั้งอย่างตัว
ยายบ่อยากลงนะเอา
เอามียืดทั้งอย่าง
เอามือยืดก็แห้ง
เออ ไม่จะได้ แช่น้ำก่อน
ผู้ก่อกวนพี่น้อง ก่อกวนยาย <laughs> ซอยยายแต่ก่อกวนเอาแล่นลูกแล่นน้ำก้นยาย เก็บผักใส่
อาจจะไปใส่เฮมบ่า
เอายายยายก็เก็บผักมานี่เด้
ยายก็เก็บผักนะ
ยอดหน่อย
เอาจะเอาไปขายบักฮาตัน
ยายจะไปขายครับ อันอยู่มือแม่เด้แม่นสั่นบ่
เอาละ
ถือดีๆลูกถือดีๆคนเก่ง
มาก็บ่อยากได้
มองหมูก็บ่เอา อยากให้มันยาวก่อนบ่แม่
เอาละ
เอาจริงครับจะตกแล้วลูกเด้อ ฉีดยาแล้วไอแต่ ที่ตาที่เหือบคือไอแท้
โอ้ยหอยนี่ยาย
ล่มแล้วพี่น้อง ค่ำมาเริ่มล่มแล้วจ้ะ ล่มบักแห้งแล้ว
เอาไปวางไว้ ไปน้ำผุดไปลูกไปจังมาเอาไม้ไป ไปแช่ไว้น้ำปรุงพุ่นเด้อมองน้ำใสๆพุ่นเด้อลูกเด้อ
ลาลงล่างน้ำพุ่นเด้อพูนพูนฟังมึงปนทั้งพุ่นน้ำหลายๆพุ่นลูก ครับ
วางไว้เลย บักลาจังมาเอาไม้น้ำยาย
เออว่างไว้นะลูก ว่างใต้น้ำเลย
มีบ่ยาย
เออวางลงเลย
นอดนึงเงียอยู่หลังลูกน่ะใส่น้ำเออทิ่มลงเลย เออแช่น้ำไว้นะลูก นั่นข้างหลังลูกอีกอันยอดนึง
แช่น้ำไว้หันละยายสิเอาดอก
เออแช่น้ำไว้ล่าง มาเอาน้ำยายไปแช่ไหมลูกบัดนี้ โอ้ยเก่งนี่บักหลาแม่
เก่งอยู่ดิ
โอ้อันนี้คือยาวแท้แม่นี่ นี่เอานี่
เอาลูกอ่ะ
ยอดนี่ละยาวคักนี่
กำไปใส่นี่ละ กำไปลูก
ได้ถึงบ่ เอาเสียกมาขึงเป็นล็อกเป็นล็อกไว้บ่หึ ให้เพิ่นขึ้นน้ำเสียกแล้วแม่
ยาย
ครับลูก โอ้โอ้ ลมครับ ประมาณเริ่มมีลมเลยพี่น้อง
ยายแม่
ครับผม
เออว่า ยาย
<laughs> เว้าม่วน เว้าม่วนครับ
ยายยายเอา ยายยาย
ใส่ใส่ใส่ไว้เร็วๆใส่ไว้ เอาลงให้ยายว่าเจน ยายเดี๋ยวยายจัดการ แดดคักแล้วมันก็เหี่ยวดิพี่น้องมันเหี่ยวไม่ล่างมา เหี่ยว จ้ะพี่น้อง มาแก้เบิ่งป่าเนาะ ป่ากันเลย อากาศดีดีจ้ะพี่น้อง แม่เจี๊ยบขอตัวหดสวนกันนะจ้ะ แม่เจี๊ยบมาโฟกัสว่า พ่อตาเฮาฉีดยาสิพี่น้อง เขามาเบิ่งกันนะว่ามันสิเซาบ่ เพราะว่าพริกมันเปียหลายเนาะพี่น้อง ให้แม่เจี๊ยบให้เบิ่ง ให้เบิ่งเนาะพี่น้อง แต่ละกอ มันเป็นหยังคือเป็นจั่งซี้ซั่นดอก โรค พริกเฮามันเป็นโรคพี่น้อง ต้นนี้หลายพี่น้อง มันบ่ได้เด็ดดอก แต่ว่าคุณหมอเพิ่นบอกว่าให้เฮาเด็ดทิ้งพี่น้อง เฮาฉีดยาแล้ว นี่ครับพี่น้อง บ่หน่อยเด้อจ้ะนี่ ยังมีอีกพี่น้อง แต่ต้นนี่เป็น 10 โอ้ย เสียดาย แต่เสียดายแฮง เพราะว่า หมอเพิ่นว่าให้เก็บถิ่มหมดจ้ะ แต่เสียดายเด้พี่น้อง เก็บมา เฮากำลังสิได้หมากได้ผล บัดนี้เฮามาเป็นโรคจั่งซี้ พี่น้อง เสียดาย จ้ะพี่น้อง ฝากช่องนำเด้อจ้ะพี่น้องเด้อ ฝากช่องกดไลค์กดแชร์แม่เจี๊ยบนำเด้อจ้ะ เป็นกำลังใจ แม่เจี๊ยบ จ้ะ บ่มีหยังพี่น้อง ก็ให้พี่น้องได้ชมนำสวนนี่จ้ะ บ่ได้ไปไสแม่พี่น้อง ไปเดินทางอยู่ แต่ว่าเลี้ยงหลานเนาะ จ้ะ ก็สิ เบิ่งวิธีปลูกนั่นปลูกนี่ แล้วก็สิถามพี่ถามน้องเฮาผู้ไปแลกเปลี่ยนความรู้กันเนาะจ้ะพี่น้องว่าเป็นแบบใดเนาะจ้ะ เพราะว่าแม่เจี๊ยบก็บ่เคยปลูก แต่คุณแม่เพ็ญลาวเป็นคนปลูกนะจ้ะพี่น้อง จ้า เมื่อพ้อกับแม่เจี๊ยบคลิปหน้าเนาะจ้ะพี่น้อง สวัสดีจ้า